สวัสดีครับ วันนี้กลับมากันอีกหนึ่งรีวิวนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำสินค้า Dahon ที่ไม่ใช่จักรยานนะ สินค้า Dahon ทั้งหมดที่ที่ร้านมีแล้วกัน Dahon เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำแค่จักรยานแล้ว accessory เขาเยอะมากนะครับผม accessory เขาเยอะมาก แล้วก็เป็นที่นิยมแล้วผมว่า accessory เนี่ยของ Dahon ปีหลังๆเนี่ยทำมาหน้าตาดีพอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูคร่าวๆว่ามันมีเยอะขนาดไหนนะ นี่ สินค้ามันมีเยอะมากนะสำหรับ Dahon ปีนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีแค่จักรยานแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ตั้งแต่ชิ้นเล็กไปชิ้นใหญ่แล้วกัน เอาง่ายๆ นะครับเดี๋ยวเอาชิ้นแรกก่อน ขยับนิดนึง ชิ้นแรกก่อนเลย ตัวเล็กสุด นี่เป็น Dahon Tools นะครับผมตัวนี้ Dahon Tools ดียังไงก็คืออุปกรณ์มันครบนะ มันมีทั้งที่ตัดโซ่นะครับผมหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมเนี่ยมีเกือบโหผมว่าน่าจะครบไซส์เลยล่ะ ที่จะใช้กับ Dahon ได้นะครับ มีประแจ torque นะครับผมมี ไขควงปากแฉกปากแบนมีครบหมดนะครับผมราคา เอาราคาก่อนราคาไม่แพงด้วย ตัวนี้อยู่ที่ 300 บาท นี่คือ Dahon Tools นะครับผมครบหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร การใช้งานดีเลยนะครับ 300 บาทนะครับ ถัดมาเอาตัวไหนดีตัวนี้ก่อนแล้วกันเป็นแตร Dahon นะครับผมเดี๋ยวแกะให้ดู แตร Dahon เนี่ย เสียงดังเลยล่ะ เดี๋ยวผมแยกกล่องก่อนเดี๋ยวผมจำไม่ได้เวลาแกะออกมาแล้วกล่องไหนโอเค แต่ Dahon เนี่ยเสียงดังเลยอ่ะเดี๋ยวฟังนะ โอ้โหขอโทษทีถ้าเกิดว่าเสียงมันดังไปในคลิปนะครับ แต่เสียงมันดังจริงๆมันเปลี่ยนเสียงได้ด้วยมันมีหลายเสียงให้เลือกนะครับผม มันสามารถเพิ่มเสียงได้ด้วยเพิ่มลดเสียงได้ด้วยนะครับผมเปิดปิดได้นะครับ กดตึ๊ดอย่างเงี้ยก็ปิดกดก็จะไม่เปิดแล้วกดเปิด นะครับ ตัวนี้เนี่ย ยึดติดกับแฮนด์ได้ง่ายๆนะครับผมสำหรับตัวแตร Dahon นะ ราคาตัวนี้อยู่ที่480 บาทนะครับ ตัวถัดไป จะเป็นตัวล็อกนะครับผมตัวล็อกของ Dahon ตัวนี้จะเป็น การใช้รหัสนะครับผมจะมี 5 ตัวนะครับการใช้รหัสตัวนี้เนี่ยมันสะดวกคือเราไม่ต้องพกกุญแจนะครับและมันสามารถติดกับหลักอาน Dahon ได้เลยDahon เนี่ยใช้หลักอาน 33.9 clamp ตัวเนี้ยสามารถติดกับหลักอานได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปพกให้ใส่กระเป๋าหรือว่ามัดตรงกลางเฟรมให้เกะกะนะครับตัวนี้ติดกับหลักอานแล้วก็พกไปไหนมาไหนได้ด้วย ตัวนี้ใช้สะดวกนะตัวล็อกของ Dahon นะครับไปเซเว่นกลัวว่ามันจะหาที่จอดไม่ได้ <laughs> กลัวว่ามันจักรยานจะหายก็ ใช้ตัวนี้เอานะครับผมตัวล็อกของ Dahon ตัวนี้อยู่ที่350 บาท ถัดมาตัวนี้คือไฟนะครับผมแกะก่อน ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น ไฟท้าย Dahon นะครับผมซึ่งมันจะมีไฟเบรกในตัว เห็นไหมมันจะมีไฟกระพริบสมมุติว่าเราขยับปุ๊บ นี่พอเบรก ไฟมันจะค้างเป็นเบรกงี้นี่มันมีเซ็นเซอร์นะครับมันมีเซ็นเซอร์ที่จะจับลักษณะตัวนี้ให้นะครับ ชาร์จ USB เหมือนกันนะครับตัวนี้จะอยู่ที่เดี๋ยวดูราคาก่อน750 บาทนะครับผม อ่ะตัวนี้เป็นไฟ Dahon อีกตัวหนึ่งของเพิ่งเข้านะพวกนี้ของเพิ่งเข้าหมดเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยของมันขาดตลาดไป อยู่ช่วงหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นไฟ Dahon ตัวนี้รู้สึกว่า800ลูเมนมั้งถ้าจำไม่ผิดขอดูก่อนจำไม่ได้850ลูเมนนะครับผม มันเป็น power bank ในตัว เป็น power bank ในตัวใครที่ ไปไหนไกลๆเนี่ยจะสังเกตดูว่าตัวนี้มันจะมี input เป็น in กับ out สักครู่นะแกะก่อน ตัว in ก็คือ USB-C ตรงนี้นะครับผม out ก็คือเสียบไอสาย USB ตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ สว่างมาก สว่างมากสว่างแบบสว่างสุดๆอ่ะดูสิ ผมไม่กล้าจ้องเข้าไปใน เนี่ยนะ แล้วจะรู้เลยว่ามันมีความร้อนเลยล่ะความสว่างขนาดนี้นะครับผมตัวนี้นะครับอยู่ที่890 บาทนะ890 บาทสำหรับไฟ Dahon ตัวนี้นะ ก็ลอง มันมีตัวอะแดปเตอร์ติดหน้าแฮนด์ติดอะไรให้มาเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นลองดูได้เลยนะครับ890 บาทอ่ะ ตัวถัดไป จะเป็นตัวติดจมูกหน้า Dahon นะครับผมตัวนี้อยู่ที่990 บาทตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับที่จะติดจมูกหน้า Dahon ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีกระเป๋า ที่จะสามารถติดจมูกหน้า Dahon ได้เนี่ยใช้ตัวนี้ได้เลยนะ แล้วก็ สามารถที่จะไป adapt ใส่กับ กระเป๋าไหนๆก็ได้เพราะว่าเราแค่ต้องการเจาะรู4ตัวตรงนี้ กระเป๋าไหนๆก็ได้เนี่ยอาจจะต้องเสริมแผ่นพลาสติกลงไปหน่อยนะเพื่อที่จะเจาะรูยึดอะแดปเตอร์ตัวนี้เข้าไปเพื่อที่จะเสียบกับไอตัว ตัวจมูกหน้าตัวนี้นะครับผมตัวนี้อยู่ที่990 บาทนะครับ ตัวถัดมาจะเป็นตัว landing gear นะครับผม landing gear ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีจักรยานพับ Dahon ต้องเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยนะต้องเป็นรุ่นสัก 2-3 ปีหลังมันจะใต้กะโหลกเนี่ยมันจะมีรูในการที่จะยึดกับ landing gear ให้นะครับผมยึด landing gear แล้วจะเป็นประมาณไหนนี่ landing gear จะติดใต้กะโหลกอย่างนี้นะครับติดใต้กะโหลกเพราะฉะนั้นพอเวลาติดมาเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นทรงนี้ เราจะลากเข็นมันไปได้นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะมันไม่ใช่ลากเข็นแบบอย่างสะดวกเหมือนพวกไอ้บอมตันพวกอะไรพวกนี้นะเหมือนพวกกราวิตี้แต่มันดีกว่าไม่มีแล้วกันสำหรับคนที่ต้องลากเข็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยการลากเข็นลำบากอยู่นะครับตัวนี้ ใช้ได้งานดีนะครับของ Dahon เอง work เลยครับ ตัวนี้อยู่ที่990 บาท ถัดมา ของสุดฮิตแห่งปีมากตัวนี้เจล Dahon เจลหุ้มเบาะ Dahon ตัวนี้อยู่ที่390 บาท มันรัดแล้วมันดีมากครับสำหรับตัวนี้นะต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าการรัดของมันสังเกตดู มันจะมีพื้นที่น้อยด้านในเนี่ยมันจะมีเหมือนกับผิวที่มันจะแบบเกาะยึดได้ดีนะครับผมทำให้การปริ้นของมันเนี่ยไม่ได้เยอะเหมือนกับพวกไอ้เจลหุ้มเบาะทั่วไปสำหรับตัวนี้นะ ทำให้เป็นที่นิยมด้วยล่ะแล้วก็เป็นแบรนด์ Dahon เองด้วยนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่390 บาทราคาดีเลยนะครับผม ถัดมาจะเป็นตัวนี้นี่ กระเป๋าใต้อ่างของ Dahon ซิปเนี่ยเป็นซิปกันน้ำนะครับผมมันกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะแล้วข้างในมันค่อนข้างใหญ่ผมใช้ Galaxy Note 10 เนี่ยใส่อันเนี้ยได้ทั้งอันเลยนะครับผม พกง่ายแล้ว ข้างคือมันข้างในมันใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วข้างนอกเนี่ยมันดูไม่ได้ใหญ่มากนะเวลาใส่ เข้าไปข้างในเขาเรียกว่าติดกับจักรยานเนี่ยมันไม่ได้ดูใหญ่เกะกะ จนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้จริงสำหรับตัวนี้นะแล้วผมว่าหน้าตามันดูดีอ่ะดูเนี่ยผิว texture มันเป็นแบบ สีเทาดูคลาสสิกนะครับผมเข้าได้กับทุกคันแล้วก็ตรงขอบตัวนี้เป็นขอบสะท้อนแสง ทั้งหมดนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมีรถมามีอะไรมาส่องไฟเข้าปุ๊บเนี่ยพวกนี้สะท้อนแสงได้นะครับผมมีความปลอดภัย นี่สำหรับตัวกระเป๋าใต้อ่าง Dahon ตัวนี้480 บาทนะครับถัดมาตัวนี้จะเป็น Dahon sling bag นะครับผมเดี๋ยวโชว์มุมกว้างก่อนนี่ปึ๊บ ตัวนี้จะเป็น Dahon sling bag นะครับผม มันดียังไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวซิปเป็นซิปกันน้ำนะครับ มันเป็นกระเป๋าสะพายนะครับ สะพายข้างเดียวนะครับผม สำหรับว่าสะพายบ่าเพื่อที่ให้ใช้งานได้ดีข้างในมีช่องเก็บของหลายแบบนะครับผมมีช่องเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับ มีซิปอยู่ด้านในเพิ่มเติมอีกนะครับผม มันดีไซน์มาดีตรงนี้จะเป็นสะท้อนแสงได้ด้วยนะด้านนี้โลโก้ Dahon ก็จะสะท้อนแสงด้วยนะครับตัวนี้ ตัว sling bag เนี่ย ผมว่ามันดูเท่อะสำหรับตัวเนี้ย ใครที่ไม่อยากจะพกเขาเรียกว่าไม่อยากติดกระเป๋าให้กับจักรยานเนี่ยแต่ต้องพกของไปด้วยเนี่ยสักอันเนี่ยไอตัวเนี้ยตอบโจทย์นะ Dahon sling bag นะครับ นี่ด้านหลังก็มีซิปอีกอันหนึ่งด้วยไว้เก็บไว้เวลาหยิบของจะได้หยิบง่ายๆนี่สำหรับตัวนี้นะนิ่มสบายนะครับผม ตัวต่อไปเอาไหนดีตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าติดหน้าแฮนด์ Dahon นะครับผมติดหน้าแฮนด์ ตัวเนี้ยด้านบนเนี่ยจะเอาไว้ใส่มือถือได้นะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องใช้แบบGPS ส่องว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วอะไรเงี้ยครับมีใครโทรเข้ามาหาบ้างใครโทรตามแล้วบ้าง ใครโทรตามให้กลับบ้านแล้วบ้าง <laughs> อะไรอย่างนี้นะ มีซิปมาให้นะครับซิปก็กันน้ำได้นะครับผมระดับหนึ่งนะ ตัว เปิดเดี๋ยวเปิดออกมา นี่ข้างในค่อนข้างกว้างนะครับผมมีสายสะพายมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็คือเวลาติดตั้งเนี่ยมันก็คือแค่ติดตั้งข้างหน้าแฮนด์นะครับผมแล้วก็เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วเราก็แกะเพราะมันเป็นแค่ตีนตุ๊กแกด้านหลัง นะครับในการที่จะยึดตัวแฮนด์แล้วก็คอนะครับเพื่อที่ให้มัน ยึดติดกับตัวจักรยานได้นะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็มีนี่ มีที่ใส่น้ำด้วยสำหรับตัวนี้นะครับใส่น้ำได้ ไปไหนมาไหนก็พกพาสะดวกไซส์กำลังดีนะ compact นะครับผม ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ราคา680 บาทนะครับผมสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็นกระเป๋าอีกอันนึงเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัว เป็นกระเป๋าที่มีล็อกในตัวนี่ สมมุติเราปลดล็อกก่อนขออนุญาตปลดล็อกก่อนมัน000อยู่นะ มันก็เป็นกระเป๋าใหญ่ๆสักอันหนึ่งมันดีไซน์มาสำหรับให้ ใส่พวกหมวกกันน็อกเวลาที่เราจะไปไหนมาไหนนะครับผมเวลาที่เรา เรียกว่ายังไงนะ เวลาเราไปเดินตลาดอย่างเงี้ย เราจะหาที่ใส่เราก็เขียนพกหมวกกันน็อกไปด้วยใส่เข้าไปในนี้ได้นะครับด้านในเนี่ยมันมี เขาเรียกว่ามันเป็น texture ที่ไม่เขาเรียกว่าไม่สามารถกรีดได้โดยอันง่ายแล้วกัน ถ้าเกิดเราเอาวางกับพื้น ใช้คัตเตอร์กรีดมันกรีดได้ครับอย่าไปลองนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา เดินเดินอย่างเงี้ย แล้วมีคนมากรีดอย่างเงี้ยมันกรีดไม่เข้า นะครับผมมันกรีดอย่างเงี้ยมันจะกรีดไม่เข้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับมี safety อีกขั้นหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นของ Dahon เองนะครับผมดีไซน์มาดีมากเป็นกันน้ำนะครับ ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับ ถัดมา ตัวนี้กระเป๋าติดตะแกรง Dahon นะครับผม กระเป๋าติดตะแกรง Dahon ตัวนี้เนี่ยใหญ่ ติดเข้าไปแล้วเนี่ยมันดูเต็มดีนะครับผม ข้างในเนี่ยใส่ของได้เยอะมาก น่าจะโค้กน่าจะได้สักโหลหนึ่งอ่ะ <laughs> น่าจะใส่โค้กได้สักโหลหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย กระป๋องนะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่สะดวกนะครับผม เพราะว่ามันติดตะแกรงแล้วมันก็ไปไหนมาไหนได้เลยสำหรับตัวนี้นะ มี partition แบ่งแยกมาให้ตัวนี้เป็นตีนตุ๊กแกเราสามารถ ใส่เข้าไปปุ๊บ แยกช่องได้อย่างนี้นะครับผมมันมีมาให้3อันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานมันยังไงนะครับผมบางคนเล่นกล้องเนี่ยใช้ตัวนี้ดีเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่670 บาทนะ ตัวนี้ เป็นตัวรุ่นใหม่ เป็นตัวรุ่นใหม่หน้าตาดูดีกว่าเดิม สังเกตดูแต่มันเล็กกว่าเดิมนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับไอ้ตัวสีดำเนี่ยมันจะเล็กกว่าตัวนี้เนี่ยแต่ว่าหน้าตามันดูดีซิปเป็นซิปกันน้ำนะครับซิปกันน้ำ นี่ เป็นซิปกันน้ำ มี partition มาให้นะครับผมเหมือนกันแต่มี partition มาอันเดียวนะครับมีสายเพื่อที่จะสะพายข้างมาให้เหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่850 บาทนะครับ บังโคลนตัวนี้เป็นบังโคลนของ Dahon เองเลยนะครับผมตัวนี้อยู่ที่790 บาทตัวนี้ก็สามารถที่จะติดตั้งแล้วก็หน้าตาดูดีอ่ะมันเป็นพลาสติกนะแต่ว่าผมว่าเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างเหนียวนะครับเป็น ABS นะครับเพราะฉะนั้นนะมันค่อนข้างเหนียวพอสมควรเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่790 บาทนะ ถัดมา กระเป๋าตัวนี้ เดี๋ยว เลื่อนขึ้นก่อน ชึบ กระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าติดข้างตะแกรงนะครับผม ติดข้างแล้วก็แปลงเป็นกระเป๋าสะพายได้ด้วยนะครับติดข้างตะแกรงนะ ลักษณะของตัวนี้ค่อนข้างที่จะดูดีสมมุติเราต้องติดข้างตะแกรงเนี่ยเราติดอย่างนี้โทษทีนะ เดี๋ยวผมแกะก่อนแป๊บเดียว รอสักครู่รอสักครู่ <laughs> อันนี้สด สดกันจริงๆเลย เห็นไหมเอ่ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวเหน็บข้างตะแกรงนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเหน็บข้างตะแกรงเพื่อให้มันไม่ให้มันหลุดไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นกระเป๋าติดข้างตะแกรงนะครับแล้วก็ เวลาที่ติดมาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงข้างๆลักษณะนี้มันดูดีนะครับผมราคาตัวนี้สูงหน่อยอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับผม อันต่อไปกระเป๋าใส่แล็ปท็อปนี่กระเป๋าใส่แล็ปท็อปของ Dahon เองเลยนะครับ ข้างในกว้างมาก สำหรับบางคนที่จะต้องพกพาอะไรไปไหนนะครับผมตัวนี้ดีไซน์มาเพื่อที่จะใช้คู่กับตัวนี้ อยู่ไหนแล้วล่ะ ใช้คู่กับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยดีไซน์มาเพื่อใช้คู่กันเลยเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันมีรูมาให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะติดไอตัวอะแดปเตอร์ตัวนั้นเข้าไปนะครับผม ติดด้านหน้าได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่มีรูปให้ดูอยู่ประมาณนี้นะครับ ติดไปแล้วก็มันก็ดูกิ๊บเก๋อะดูดีแต่ตัวนี้ก็ราคาสูงอยู่เหมือนกันตัวนี้อยู่ที่ 1,990 บาทนะครับ สำหรับคนที่แม่บ้าน ตัวสุดท้ายละ เริ่มเหนื่อยแล้วพูดเยอะ <laughs> แม่บ้านไปจ่ายตลาดนี่คือตะกร้าของ Dahon นะครับผมตัวนี้ 480 บาท คอนเซปต์ง่ายๆมีหูหิ้ว มีหูหิ้วให้นะครับลักษณะนี้ คอนเซปต์ง่ายๆ ติดตรงแฮนด์เนี่ยแหละครับ ล็อกแฮนด์2อันแล้วตรงนี้ก็ล็อกคอนะครับผม ล็อกคอล็อกแฮนด์นะครับ เป็นตะกร้าที่น่ารักน่ารักพกพาไปไหนได้ใช้งานสะดวกนะครับผม เดี๋ยวนี้มันต้องใช้ถุงผ้าเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยมันก็อยู่เลยแล้วเวลาใช้เสร็จเราก็ห้อยหน้าแฮนด์ไปเหมือนเดิมเอาเนื้อหมูเนื้อไก่กลับบ้านทุเรียนช่วงนี้นะครับผม ก็สำหรับสินค้า Dahon วันนี้มีเท่านี้ เป็นสินค้าที่เยอะมากนะครับผมคลิปยาวนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจสินค้า Dahon ตัวไหนก็ติดต่อมาได้นะครับ 0897600299 หรือติดต่อมาทาง LINE ID ก็ได้นะครับ Bike Garden BKK หรือติดต่อมาทาง Facebook Message ก็ได้นะครับได้ทั้ง3ช่องทางนะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากครับถ้าเกิดชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้เยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ